เฮ้ยกินอะไรดีวะเนี่ยจะสั่งอะไรมากินดีวะเนี่ย
ยังไม่สิ้นเดือนเลย เงินจะพอใช้ไหมเนี่ย ใช้เงินให้มันประหยัดประหยัดหน่อยนะ
ได้เลยทั้งนั้นน่ะคุณแม่จอมประหยัดจะพาไปกินของดีๆอิ่มจริงถูกจริงไปเดี๋ยวพาไปฮะ เดี๋ยวจะพาไปกินของดีๆเลยจ้า ที่ไปที่จ้าถ้าอยากกินของถูกๆของดีๆต้องที่นี่มาเลยนี่เลยต้องมาที่นี่เลย นี่เลยโปรเดือดปลายเดือนประหยัดจริงฟินจริง
โอ้โห ไก่ตั้ง10 ชิ้น แล้วเมื่อกี้บอกให้ประหยัด แล้วนี่เอาไก่มาทั้งฟาร์มเลยเหรอ
แค่199 บาทอะได้ไก่ตั้ง10 ชิ้นไก่ทอด5 ชิ้นวิงแซ่บอีก5 ชิ้นคุ้มกว่านี้ก็แจกฟรีแล้ว
โอ้ KFC ช่วยชีวิตช่วงสิ้นเดือนได้จริงๆ ขอบคุณนะตัวเอง
โอ้เด็ดๆแบบนี้เขามีแค่3 วันเท่านั้นนะถึงเงินจะหมดอ่ะแต่ความสุขอ่ะต้องเต็มปากเต็มคำจัดได้เลยที่ KFC ทุกสาขา